สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านกาแฟ Big Tree บนชั้นสองนะครับ อ่า ถ้ามองออกไป ด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำโขง ครับ อันนี้มีคนมานั่งทานอาหารกันด้วยนะครับ อ่านะครับ นี่คือ แม่น้ำโขงครับ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับ นี่มีเป็นหนังเยอรมันครับกำลังฉายอยู่ ตอนนี้มีผู้ชมประมาณห้าคนนะครับ ที่นี่ดีมากเลยครับ ข้างหลังเนี่ยมี เครื่องดื่ม มีน้ำดื่มแล้วก็มีกล้วยฉาบนะครับ ให้ทานฟรีด้วย มองไม่ค่อยเห็นเพราะมันมืด นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ ว่าร้านกาแฟนี้เป็นยังไง อันนี้เป็นหนังสั้นเจ็ดเรื่องของเยอรมันที่คัดสรรโดย เอ่อ German Film Institute ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เป็นห้องฉายหนัง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน
กลางกลางตัวนี้จะใส่ไม้แล้วตัวนี้จะใส่ซีเมนต์ อันบนมีฝ้าอันใส่ซีเมนต์ บนเศร้าเนี่ยนี่บ่มีฝ้าอันบ่ใส่ซีเมนต์ใส่ไม้
มีเด็กๆเยอะเลยนะครับ น่าจะเป็นลูกหรือหลานเจ้าของร้าน เจ้าของร้านน่าจะเป็นผู้หญิง ที่กำลังนั่งคุยอยู่นะครับ เป็นร้านกาแฟที่น่ารักมากครับ นะเป็นร้านกาแฟที่น่ารักมากครับ นี่ข้างหน้าร้าน จะมี หนังสั้นชมซึ่งเป็นร้านที่อยู่ติดๆกับแซฟรอนที่เราไปดู เอ่อหนังสั้นที่ผลิตกาแฟ ก่อนหน้านี้ตะเกียครับเนี่ยอยู่ติดกันฮะ ก็ไม่เชิงติดกันมากแต่อยู่ใกล้ๆกัน นี่คือข้างบนครับ นี่ ร้านกาแฟที่น่ารักมาก นี่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ใครจะมาดูที่นี่ก็ มาชมได้นะครับ ฉายตอนห้าโมงเย็นครับ ของทุกวันจนถึงวันที่สิบสาม Big T Cafe ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ